สรุป 7 หัวข้อหลักภาษาอังกฤษจากเว็บ British Council สำหรับผู้เรียนรู้ภาษาอังกฤษระดับ A1 A2 ครั้งหน้าเราจะเรียนแบบละเอียด ละเอียดแบบสรุป Adjectives and Prepositions การใช้คำคุณศัพท์ร่วมกับคำบุพบท Adjectives ending in ed and ing คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ed และ ing Articles คำนำหน้าคำนาม Countable and uncountable nouns คำนามนับได้กับคำนามนับไม่ได้ Past continuous and past simple tense กาลรูปอดีตกำลังทำกับรูปอดีตแบบง่ายๆ Question forms รูปแบบการตั้งคำถาม Verb followed by ing or by to plus infinitive one ครั้งหน้าเราจะเรียนแบบละเอียดทุกหัวข้อเลยนะคะ ละเอียดแบบสรุป